สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พ่อก็ยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายม้วนพาลงทงลงทาพี่น้องลงมานะ นะคะ ถึงฤดูกาล ทำไร่ทำนาแล้วจ้าพี่น้องฤดูกาลเฮ็ดนาปัง หลังจากที่เก็บเกี่ยวเข้านาปีเข้าเล่าไปบ้างสามสี่มื้อหันพี่น้อง ตอนนี้ก็จะมาเริ่มลงนาปังกันแล้วพ่อใหญ่กะ มาสูบน้ำ สูบน้ำสองคืนแล้วจ้ะพี่น้องใส่นานะคะ นี่ค่ะเพิ่นกะลูกชายมาไทย ไว้แล้วเมื่อวานเนี่ยก็สิสูบใส่อีกมื้อแลงจะสูบมาไว้เพราะว่าข้าวเฮามีข้าวที่เกิดรอบสองรอบสามแล้วก็จะเป็นข้าวสิเกิดมาเฮาต้องขังน้ำไว้ให้ข้าวรุ่นเก่าของเขานั่น บ่ให้มันเกิดมาแกมกับข้าว รอบนี้จ้ะพี่น้องเพราะว่า เฮาเอาพันธุ์ใหม่มาลงนะคะพี่น้อง เม็ดข้าวยังเป็นแดงๆพื้นอยู่จักว่าสิขังน้ำไว้จักสิอยู่หรือบ่ขนาดน้ำแช่อยู่สองเดือน บ่ตายเด้พี่น้องบ่เน่าเม็ดข้าวบ่เน่าบ่ตาย สามารถเกิดขึ้นมาอีกได้เซ้ยปีกายนี่น้ำ ปีที่น้ำท่วมปีกายนี่บ่น้ำท่วมนะ เน่าเบิดข้าวยายม่วนเกี่ยวบ่ทันรอบสามเกี่ยวบ่ทันเต็มนะ แล้วก็มาน้ำก็มาท่วมมาท่วมแล้วคิดว่ามันสิบ่เกิดพี่น้องแต่เพราะว่าน้ำบกลง น้ำแห้งลงดินซุ่มดินซื่นมาเบิ่งที่บ่ทันได้มาเฮ็ดนาเริ่มจะมาเฮ็ดนะข้าวเกิดใหม่กันเต็มเลยพี่น้อง นี่เป็นข้าวที่ว่าน้ำบ่ได้ท่วมแต่ว่าเฮามาเกี่ยวเอารอบที่สามแต่ว่ากะตัวเบิดตัวบ่กะให้เกี่ยวให้บ่ สิเกิดมาหลายขนาดใดพี่น้องขนาดน้ำท่วมยังบ่ตายอยู่ มื้อนี้เฮามาเบิ่ง เพิ่นเตรียมที่ปราบที่แล้วก็แซ่ว่าสิแซ่ให้ข้าวมิดมิดที่ค้างอยู่นะรอบก่อนนี่ให้มันเน่านะพี่น้องมันสิเน่าบ่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันจ้ายายม่วนทำนะยายม่วนใส่อิหยังดูดพี่น้อง ก่อไผ่ ก่อไผ่เงาที่ตั้งแค่อู้หน่อไม้พี่น้อง เนี่ย หน่อไม้ สิได้ไปแกงตัวนี้ มันเกิดมา สิได้หน่อไม้ไปแกง บ่แม่นมีหลายหน่ออยู่บ่ นี่ค่ะเฮาจะทำนาด้วย ไดไฟฟ้าพี่น้องไดสูบน้ำเครื่อง เครื่องสูบน้ำไฟฟ้านะคะ อันแต่ก่อนบ่มีเครื่องสูบน้ำไฟฟ้ายายม่วนก็ใส่ อันนี้พี่น้องใส่อันรถไถ แล้วก็ซื้อท่อ ท่ออีนาท่อห้อยโข่งหลายรอบ ท่อสายยางหลายๆอย่างเอามาใส่แต่ว่ากะกะบ่วิด เพราะว่าความเจริญเข้ามาแล้วก็มี ไฟฟ้าเข้ามาฮอดให้ฮอดนะก็ได้เปลี่ยนจากอันรถไถก็ได้มา ใส่ไดปั่นจ้ะพี่น้องนี่ ไดของยายม้วนขนาด ท่อขึ้นนี่ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วพี่น้องตัวนี้อัน ไดน้อยไว้สำหรับซอย บ่ได้อัน ให้หิวน้ำขึ้นจากห้วยเพื่อว่าจะมากอกเพราะว่าเขาเป็นระบบกอก เดี๋ยวต่อไปยายม้วนพอใหญ่แล้วเท่าแล้ว สิบ่ใส่ระบบกอกแล้วยายม้วนจะใส่แบบอัน ได มอเตอร์ที่เพิ่นว่าอันทิ่มลงน้ำเลยนะพี่น้องสามารถเสียบปลั๊กแล้วเขาจะดูดขึ้นมาเลยไดโบนะพี่น้องไดโบที่เพิ่นว่าเอาทิ่มลงน้ำ แล้วก็ดูดขึ้นมาเลยโดยที่ว่าต้องในให้เดี๋ยวใส่ตัวนี้ พังไปก่อนพี่น้อง ใส่ตัวนี้พังไปก่อน อันรอบหน้าก็คือต้องบ่บ่เอารุ่นนี้จะเอา ยายม้วนจะเอา เอาไดโบสูบเลยพี่น้อง เพราะว่าไฟฟ้ามาหอดเขาทิ่มลงน้ำแล้วเขาก็สูบขึ้นเลย นี่ระบบไดไฟฟ้าตอนนี้เมื่อเมื่อคืนนี่ใส่ไดไดตัวนี้ไดสี่นิ้วเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นก็ใส่ตอนนี้ เพิ่นย่านไดเพิ่นใหม่ย่านไดเพิ่นฮ้อนเกินไปเพิ่นก็ได้พักไดช่วงกลางวันก็ได้ไป ไปสูบไดน้อยไว้อีกจ้ะพี่น้อง พุ่นนะข้างๆเดียวไปเพิ่นเขียวเบิดแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วพูนเพิ่นก็ยังไถ เสียงรถดื้นดื้นอยู่ทั้งพุ่นพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดก่อนแล้วแต่ว่ายังม่วนยังนะคะสูบน้ำแช่ไปก่อน นี่เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งไดน้อยพ่อใหญ่ดูดไว้ ช่วงนี้ก็ไดน้อยพี่น้องประมาณนั่นสองนิ้วว่ะ ปุ่นตั้งอยู่ไฟฟ้าอันทั้งพุ่นตอนนั้นเขาใส่สางจอ อันสำหรับไดตัวนี้เขาใส่น้ำห้วยนี่พี่น้องน้ำห้วย ที่อยู่ในคลองนี่แหละ ตัวนั้นเขาใส่น้ำจอ อยู่ระหว่างที่สิย่างไปหาไดน้อยพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งอัน มาเบิ่งห้วยกันก่อนจ้ะพี่น้อง อันห้วยเนี่ย นี่กั้นน้ำอยู่ใน กั้นน้ำ ที่เพิ่นเฮ็ดคลองนี่พี่น้องเพิ่นจะวางบล็อก บล็อกหินไว้ประมาณสี่สี่สั้น แต่ว่าน้ำนั้นมาอยู่ประมาณสองสั้นกว่าๆแล้วตอนนี้สั้นที่สองก็วิดลงไปแล้วสั้นที่สั้นสุดท้ายสั้นที่สี่นะพี่น้องสั้นที่สี่อยู่ข้างล่างนับจากข้างบนตอนน้ำขึ้นนับจากข้างล่างตอนน้ำลงนี่เขาจะนับจากข้างบน สั้นสุดท้ายสั้นที่สี่พี่น้องโพแล้ว น้ำนี่อยู่ว่าได้โดน แต่เก้าประมาณกุมภาเมนาจะแห้งแล้วสำหรับห้วยนี่ นี่บ่ฮู้ว่ายายม่วนจะเฮ็ด น้ำทันหรือบ่สิใส่น้ำทันกับนะ ยายม่วนหรือบ่ แต่ว่าอัน ปีนี้น้ำบ่มา ฟ้าฝนบ่ส่งน้ำมาน้ำบ่หลายก็จักว่าสิเฮ็ดได้ฮอดไส พี่น้อง ห้วยนี่คือห้วยที่ยายม่วนยกสะดุ้งแต่ว่าเห็นปลาอยู่เด้ ยายม่วนเห็นปลาหลายอยู่มื้อใดพ่อใหญ่มาเดี๋ยวสิมาน้ำเพิ่นสิร้องก็สะดุ้งมายกเบิ่งพี่น้องปลาแล่นเต็มนึงนะ อาจจะมีอาจจะมีปลาอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งใดน้อยกันก่อนค่ะ แล้วก็มาจะฮอดใดแล้วจ้ะพี่น้อง ไดน้อยตัวนี้ใส่อัน ใส่น้ำจอบาดาลพี่น้องจอ ทอ บางทอของบอนี่ ห้านิ้ว นี่ค่ะไดน้อยตัวเนี้ย ก็ห่างๆซ่อมๆมานี่ใส่ มาโดนปีแล้วพี่น้องตั้งแต่น่ะน้ำออกนะคะ ออกประมาณนั้นก็ใกล้สิทั่วแล้วเพราะว่าเบาแห้ง แต่ว่ายายม้วนว่าบ่ฮ้อนดอกแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นย่านใดมันฮ้อนสิบ่กุมปีเพิ่นว่าปีนี้เพราะว่าใดก็เฒ่าแห้งแล้วสำหรับตัวนั้น แต่ว่าใดน้อยตัวนี้โหดสวนพี่น้องแต่สมัยยายม้วน เฮ็ดสวน พริกสวนหอมแต่สมัยส่งลูกเรียนหนังสือ โมเมนต์สี่ยี่สิบปีแล้วบ่พี่น้องเขาก็จบมาจนว่าเขาสี่สิบปีแล้วบ่ผู้ใหญ่ของยายม้วนนะคะ นี่ นี่เพิ่นเอิ้นอัน ไดปั๊มรีดปั๊มรีดแล้วก็ สองนิ้ว พี่น้องสูบน้ำ ก็ขึ้นอยู่ สำหรับสวนสำหรับอันใส่รดน้ำผักพอดีสำหรับไดตัวนี้แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ได้เอามาซอย เอามาซอยกัน เพื่อว่าผักตัวนั้นปกติก็สิใส่รถไถนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นมีหลายอันหลายอันเลือก เดี๋ยวสักมื้อเพิ่นก็จะเอารถไถลง ซอยกันคือกัน มันบ่ทันแต่ว่ารอบนี้มาน้ำไปก่อนสำหรับนาพี่น้องมื้อนี้มาอัปเดตนาปังเริ่มเตรียมการนาปังพี่น้องมาอัปเดตให้พี่ให้น้องชม ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ยายม้วนเพื่อทำคลิป ต่อไปนะคะคลิป มีสาระมั่งบ่มีสาระมั่งก็ฝากให้กำลังใจ โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิม ขอตัวไปเพียงซ้ำนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ